อันนี้ลูกค้ามาจากไหนนะคะ สมุทรปราการนะคะ
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูลูกค้าหน่อย
อะไรนะคะ บางนา
จากบางจากบางนานะครับ นี่มามาจองตัวนี้เลยนะ
มาสดๆนะคะ
ตัวนี้กี่นิ้วนะเจ๊
ใช้ที่รีสอร์ทอะค่ะ
ได้ค่ะรีสอร์ทอะไรคะพี่ที่ไหนคะ
ตัวนี้
สวนบ้านสวนชยันทิพย์ค่ะที่วังน้ำเขียว
นา
อ๋อครับ
นา
อันนี้กี่นิ้วนะเจ๊
ตัวนี้จอยี่สิบสี่นิ้ว
อ๋อ
ดอกสิบแปดนิ้ว
ครับผม
นะคะ ส่วนตัวนู้น จอสิบเก้านิ้วดอกสิบห้านิ้ว
ครับ
แต่ตัวนู้นราคามันจับต้องได้ราคาจับต้องได้เลยหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย
อืม
นะคะคราวนี้
ครับ
ตอนเนี้ย ตัวที่อีกตัวหนึ่งที่ขายดีมากๆหน้าจอค่ะ
อืม ครับผมเห็นเห็นมีลูกค้าถามหาเยอะเจ๊
หน้าจอค่ะหน้าจอนะคะ
ครับผม
อยู่ตรงนู้นอีกสองตัวนะคะติดติดลูกค้าอยู่นะคะ
อืมนะครับ ครับผม
อันนั้นคือคนสั่งแล้วนะคะเตรียมตัวแพ็คส่งนะคะ
อ๋อ นั่นนะครับเตรียมส่ง
อันนั้นคือตัวนี้ ทำไมเป็นสองกล่องมีขาตั้งเพราะตัวนี้เป็นตัวที่แยกขาได้
อ๋อ อืม อ๋อตัวนี้แยกขาได้นะครับ
นะคะ ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวที่ เราทำเป็นหนึ่งตัว
อืม
เราจะมีสายสั้นๆให้สองอันไว้ต่อต่ออันนี้มันเหมือนเป็นตัวแอมตัวหนึ่งแล้วก็กระจายมาดอกตัวหนึ่งแล้วดอกตัวหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
แต่เมื่อไหร่ที่ใส่ขาเขาจะมีสายให้อีกหนึ่งชุดคือสายเส้นยาว
อ๋อ อืม
ยาวเพื่อใส่ขาไปซ้ายไปขวาได้เลย
อ๋อก็คือแยกได้นะอืม
ใช่อันนี้จะทำเหมือนชุดคาราโอเกะ
อ๋อเออดี
นะคะที่ตั้งขาสองอันนะคะตัวนี้เป็นจอยี่สิบสองนิ้ว
ครับผม อืม
ดอกสิบสอง ดอกสิบสองเสียง เสียงกลางหนึ่งแหลมหนึ่งอันนี้สิบสองเสียงกลางหนึ่งแหลมหนึ่งแยกออกจากกันได้ ใครอยากใครอยากแยกซ้ายขวาอันนี้ทำได้
อืม ครับผม
นะคะ หมุนได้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 
อ๋อหมุนหมุนหมุนจอได้นะครับโอ้
นะครับ
อืม
นะคะ
เดี๋ยวนี้ทำดีอะเจ๊มีแบบ เหมือนจอมันแยกได้อะดีอะเออ
ใช่ แต่ด้วยอันเนี้ยด้วยที่มันจะมี ลูกเล่นมันเยอะอย่างเงี้ย
อืม
ราคามันก็จะสูงหน่อย
อืม
ตัวนี้มันก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย มีขาตั้งมีทุกอย่างให้ครบหมดแล้ว
ครับอ๋อ
นะคะ อย่างเนี้ย ก็เก็บก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้แล้วแต่ลูกค้า
ครับผมนะกำลังกำลังส่งนะครับตัวนั้นนะตัวนั้น
นะคะตอนนี้เราก็จะพยายามเก็บเงินปลายทางได้เลยประมาณนี้เพราะลูกค้าก็กลัวเป็นส่วนใหญ่
อืม
เราก็จะพยายามบริการแต่เราจะมีให้มีการ add ไลน์กันเพื่อเราจะส่งคลิปเวลา
อืม
test เวลาพวกนี้ให้ลูกค้าเพื่อลูกค้าจะได้เช็คว่าทางร้านได้ test ออกก่อนส่งทุกตัวนะคะ
อ๋อครับผมนะ
อันนี้คือตัวหนึ่งเดี๋ยวหนูจะ test ให้ฟังแต่หนูนั่งไล่ก่อนนะ
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นดอกสิบ สิบสองนิ้ว
ครับผม
จอ สิบเจ็ดนิ้ว
อืม
ตัวนี้ก็จะถูกลงมานะคะตัวนี้ก็จะเป็นดอกสิบสองนิ้ว
ครับผม
จอสิบเก้านิ้วตัวนี้ก็จะแพงกว่าตัวนี้หน่อยนึงแต่ตัวนี้มีล้อลากที่ไปไหนมาไหนนะมาไหนได้
อืม ครับผม อ๋อเออ
นะคะ
ตัวนี้พัฒนา
ส่วนตัวนี้บางคนบอกว่าฉันงบน้อยไม่ถึงหมื่นหมุนได้เหมือนกันหมุนได้เหมือนกันนะคะ
เออ ครับผม
ดอกสิบนิ้ว
อืม
จอสิบห้านิ้ว
อืม
นะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวตัวพวกนี้จะเป็นไมค์เหมือนกันหมดจะเป็นไมค์แบบชาร์จได้นะพี่พพี่พลองจับดูนะคะเป็นไมค์แบบชาร์จได้เป็น้ไมค์ลอยดีๆคาราโอเกะได้เลยนะคะ
อ๋อครับ ครับ โอ หนักมากนะ ไม่แบบสวยอ่ะ
ใช่นะคะส่วน ตัวนี้ก็จะหิ้วไปไหนมาไหนได้บอกคนบอกว่าฉันชอบแบบหิ้วอ่ะฉันฉันชอบท่องเที่ยวอ่ะฉันชอบท่องเที่ยวฉัน
อ๋อ
ฉัน หิ้วไปรถฉันเล็กฉันจะพกพาไปไหนน่ะคือตัวนี้ได้เลยเพราะตัวนี้มันพับได้นะคะตัวนี้มันจะหมุนในการพับนะคะ
อ๋อ พูดได้เลยนะ อ๋อ
นี่หมุนออก
สามารถเก็บพับได้นะครับนะ
แล้วก็พับลง
อ๋อพับด้านหลังนะครับ
พับลง
ครับ
มันก็จะประหยัดประหยัดพื้นที่นะคะแล้วก็ใช้สายสะพายหิ้วไปไหนมาไหนนะคะ
อืม อ๋อเออดี เนี่ยมีมีที่พับด้วยนะครับ
พับได้นะคะ
เนี่ยนะครับสำหรับพกพาไปร้อง
แล้วก็ อยู่ที่ลูกค้าอีกสองตัวตัวนั้นกำลังเทสอยู่นะคะ
ครับผมนะ
ตัวนั้นจะเป็นดอกเป็นจอยี่สิบสี่นิ้วดอกสิบแปดนิ้วกับจอ สิบห้านิ้วเอ้ยจอสิบเก้านิ้วดอกสิบห้านิ้วเดี๋ยวหนูเอามาเทสให้ฟังเดี๋ยวรอลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผม นะครับ
เอ่ออ่ะ มีหลายคน ฉันเป็นหมื่นมันเหนื่อย เป็นหมื่นมันเหนื่อย
อืม
มาแล้วนะจ๊ะหกพันเก้าร้อยเก้าสิบนะจ๊ะ
อ๋อ หกพันเก้าเก้าสิบนะครับนี่
นะคะมีไมค์แบบชาร์จได้สองตัวนะคะไมค์ชาร์จได้สองตัว
อื ม
รุ่นรุ่นเก่าเนี่ยมันไมค์ใส่ถ่าน
ครับ
รุ่นใหม่เป็นไมค์ชาร์จแบต
อืม
เขาเอ่อเขานั่ง เขาน่าจะแบบเวลาเราใส่ถ่านแรงเกินมันทำให้ไมค์พัง
อืม
แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายของลูกค้าโดยการใช้ถ่านชาร์จได้เมื่อไหร่ถ่านเสื่อมเราสามารถเปลี่ยนเป็นถ่านหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ได้เลยมีขายตอนนี้มีขายเยอะแยะทั่วๆไปเพราะอะไรอะไรก็ใช้ถ่านตัวนี้หมดแล้วนะคะ
ครับ อ๋อ อ๋อ อืม ครับผม
แล้วด้วยราคาซื้อก้อนหนึ่งเดี๋ยวใช้ไปยาวๆ
ตัวนี้ก็หาซื้อได้ง่ายใช่ไหมเจ๊
ใช่แล้วก็ชาร์จที่ตูดเลยเหมือนชาร์จมือถือ
อืม อืม
การที่มีแท่นปักแล้วไปปักเนี่ยหนูว่าไม่ดีนะเพราะว่าบางทีมันไปหักไง
อืมครับ อ๋อชาร์จสายดีกว่าเนาะ
มัน ใช้ใส่ดีกว่าเรานอนยังไงก็ได้ใช่ไหมคะอันนี้ต้องรอเข้าไปหักแล้วเผื่อมันหักตรงนี้มันจะลำบากไม่สายดีกว่านะคะ
อืม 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 ครับผมนะ ก็คือชาร์จเหมือนโทรศัพท์อะเนาะ
ใช่นะคะ
นะครับอันนี้ก็ง่ายสะดวกนะครับตัวนี้
ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็นของ Hot Lock Hot Lock ตัวนี้ก็เป็นจอสิบห้านิ้วอ๋ออันนี้จอจอสิบสี่นิ้วแม่มันบอกจอสมัยนี้มันดูใหญ่ใหญ่นะพี่เนาะ
อืม อันนี้มันอยู่ในตัวมันก็เลยเหมือนใหญ่อะ
หนูว่าสิบห้าแหละ
เออ
แต่เขาบอกมาสิบสี่เอาสิบสี่ก็สิบสี่ตามเขาแต่หนูว่าใหญ่
อ่าครับ ใหญ่นะ
อ่าส่วนอันนี้ พับได้อันนี้เป็นจอพับได้ตัวนี้แปดแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเป็นไมค์ชาร์จได้เหมือนกันอันนี้ของ Hot Lock นะคะของ
ครับผม ครับผม
Hot Lock หมุนได้
ก็คือพับลงด้านหลังนะครับ
หมุนได้เดี๋ยวเอจะมานั่งไล่โปรแกรมให้ฟังนะคะ
อืม ครับผม
นะคะ อันนี้ลูกค้ามาจากไหนนะคะสมุทรปราการนะคะ
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูลูกค้าหน่อย
อะไรนะคะ
จากบางนา
จากบางจากบางนานะครับ
บางนา
นี่มามาจองตัวนี้เลยนะ
มาสดๆนะคะ
ตัวนี้กี่นิ้วนะเจ๊
ไปใช้ที่รีสอร์ทอะค่ะ
ได้ค่ะ
ตัวนี้
รีสอร์ทอะไรคะพี่ที่ไหนคะ
สวนบ้านสวนชยันทิพย์ค่ะที่วังน้ำเขียว
นา นา
อ๋อครับ อันนี้กี่นิ้วนะเจ๊
ตัวนี้จอยี่สิบสี่นิ้ว
อ๋อ
ดอกสิบแปดนิ้ว
ครับผม
นะคะ ส่วนตัวนู้น จอสิบเก้านิ้วดอกสิบห้านิ้ว
ครับ
แต่ตัวนู้นราคามันจับต้องได้ราคาจับต้องได้เลยหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย
อืมนะ
นะคะ
นะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าลองก่อนนะครับ
ได้ค่ะ วันนี้พี่สนตัวไหนดีคะ
ตัวเนี้ยค่ะ คือเสียงมัน
ได้สิมัน
มันไกล
ใช่มันดอกสิบแปดอ่ะ
อยากให้เสียง
อันนี้ก็ได้ไง
อันนั้นเสียงมันค่อยไป
ราคามันต่างกัน
อยากได้แบบโจโจะเลย
ราคามันต่างกันไงเนี่ยได้แล้วหมุนไปหมุนมาได้เหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวเองอ่ะเหลือแค่ห้าหกตัวหมดแล้วไม่ใช่สิแต่เอาเอาอบตจองแล้วสี่ตัวเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะงบออกแล้วก็ขายได้ประมาณสักสองสามตัวของหมดแล้วค่ะ
แล้วมันมันเสียเสียง
มาหาหนูสิทุกสิ่งที่พี่มาหาหนูซื้อที่ร้านหนูหนูดูแลหลังการขายเต็มที่ไม่มีการไม่มีการหลอกลูกค้า เราดูแลลูกค้ายิ่งชีพ <laughs> นะเพราะว่าจุดหนึ่งอยู่ในประกันตามสัญญาเพราะหนูเป็นคนไทยการที่เราเป็นคนไทยเราฟังรู้หมดว่าเป็นยังไง
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นของไทยหมดเลยใช่ไหมคะ
หนูพูดตรงๆของมานำเข้าจากจีน
อ๋อ
จีนเทคโนโลยีเขาสูงกว่าไทยเวลาไทยทำไทยต้องสั่งบอร์ดจากจีนมา แต่อันนี้เขามีสิทธิ์เลือกเลยว่าเอาอะไรเป็นเหมาะกับอะไรจริงๆใช่เอามาที่นี่ได้เอาที่นี่แล้วมันหนูหนูจัดการให้มีอะไรหนูมาจะเพราะมันเป็นของศูนย์มันไม่ใช่ของหิ้วมาของหิ้วมามันไม่มีประกันอยู่แล้วแต่อันนี้มันมีประกันหนึ่งปีเต็มๆพี่มาหาหนูพี่อยากได้เสียงดังขึ้นพี่เอาไปต่อลำโพงนอก
หมายถึงว่าเรามา adapt ที่เมืองไทย
ต่ออย่างคิงคองต่ออย่างนี้ได้หมดเลยพี่อยากได้จอใหญ่ขึ้นพี่ไปต่อจอทีวีเพิ่มได้มี เอช ดี เอ็ม ไอ
เขาใช้ แต่คิดว่าลำโพงมันน่าจะแบบ ให้มันง่ายสำหรับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย้
ได
แต่ถ้าไปต่อเพิ่มเขาบอกจะไปว่าไง
เนี่ยอันนี้ก็แค่นี้เลยง่ายๆเลยจะจิ้มจิ้มเอา Wi-Fi ใส่อย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวให้ลูกค้าร้องอะไรอย่างเงี้ย
ได้
แต่แต่ว่ามันจะ อะไรนะ เนาะ คือว่าถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราจะใส่คาราโอเกะนี่ทางร้านก็
ทำได้แต่ก็คือมีแอปดูแล้วพี่ไม่ต้องกลัวนี่ไง
อันนี้ให้เราได้ ไม่ไม่เราเราจะให้โหลดใส่เข้าไปอย่างเงี้ย
มันมีนี้ จัดได้ดิ
ร้านโหลด
จัดได้เอาแฟลชแฟลชแฟลชได้แล้วมันเด็ดตรงนี้เลยหรือถ้าเกิดพี่จะเหมือนโปรแกรมคาราโอเกะพี่มาที่แอป เนี่ยมันมีโปรแกรมคาราโอเกะอยู่ นี่ไง
คือมันมีอยู่ในเครื่องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเขามีโหลดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่มีเลยแล้วมัน รอเพลงคีย์เพลงพี่เบียร์ มารอเพลงคีย์เอารอเพลงให้พี่เขาดูหน่อยว่าเป็นยังไง ค่ะ
ครับเจ้ตัวไหนเมื่อกี้เนี่ย
นะคะ
ลองตัวไหนก่อน
เรามาลองตัวตัวตัวเล็กกันเนาะอ่ามาตัวเล็กตัวเล็กกันนะคะ
อืมได้ ราคาจับต้องได้
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่จับต้องได้หนูจะต้องกดเพลงไหนถึงจะไม่โดนพี่ลิก
อืม อืม
ร้านเหล้าเพลงร้านเหล้า
อืม
อ่านะ กดเอาแค่มือสัมผัส
อ๋อมันก็เหมือนเรามี
นี่ร้านเหล้าเลยนะร้านเหล้ายุคยุคยุคเก้าศูนย์นะนะแล้วก็จิ้มเลยแค่นี้
หนึ่งสองทดสอบทดสอบ
ใครที่เป็น YouTube Premium ก็จะไม่มีโฆษณานะคะ
ฉันเข้าใจเธออยู่
โอ้
ฉันเข้าใจเธอดี
โอ้ กด
ติดไหมติดไหม
ติดแน่นอน
ติดไม่เอาไม่เอา อ่า
เอา
อ่า
อะไรดีอะเจ๊
ขอโทษขอโทษ อ่า เพลงใส่ตืดเพลงใส่ตืดนะ
เออสายเติร์ดเพลงสายเติร์ดน่าจะโอเค
กันไป เหมือนเป็นดวงดาวที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเรา
หนูก็ขี้เกียจหนูก็ขี้เกียจกดหนูก็จะไปตรงนี้
อืม
กดตรงนี้
You're listening to D J
แต่เราต้องบอกก่อนนะว่า พี่ต้องขยี้หูก่อนเพราะว่าพวกคิงคองพวกนั้นน่ะ มัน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 ตืดอยู่แล้วไงนะคะแต่อันเนี้ยด้วยที่มันรวมจอรวมไมค์รวมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะยังไงมันก็แตกต่างจากพวกพวกนี้หมดหมดหมดนะคะ
อ๋อครับ อืม อืม ครับผม
ไอ้ตัวที่จะสู้ได้คือตัวพวกนู้นนะราคามันต้องแบบสูสีกันนะ
อืม อืม
แต่อันนี้คือเป็นตัวที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ลดความเขาเรียกว่าอะไรตัวเป็นสีสันไม่ว่าเราจะดูหนังฟังเพลงดูละครย้อนหลังจะคาราโอเกะให้พิมพ์คำว่าคาราโอเกะต่อท้ายเช่นเบิร์ดธงชัยคาราโอเกะอ่ะรู้ชื่อเพลงมันจะขึ้นมาหรือ
อืม ก็จะร้องได้เลยนะ
เรารู้ชื่อเพลงเลยอ่ะ อ่าอะไรดีนะ หยุดคาราโอเกะอ่า
อืม นะครับ
นะคะได้หมด อันนิดหนึ่งได้นะอันนิดหนึ่งได้แล้วแบบไม่ได้เปิดเพลงนะเช่น หยุดคาราโอเกะ มันก็จะขึ้นมา
อ๋อนะครับ
มันก็จะขึ้นมาให้เราเลย
อืม
หนูเปิดนิดนึงนะหนูเปิดนิดเดียวหนูเปิดนิดเดียว
ผมใช้ Head and Shoulders
แต่หนูอะไม่มี YouTube Premium หนูไม่ได้สมัครไว้
ครับ
อ่าอย่างนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวพี่พจน์นั่นน่ะอ่ะจะเอาอะไรหนัง
อืม
ซีรีส์จีน
อืม
ได้หมดจะเอาอะไร
อันนี้เราดูได้เลยนะครับเออดีจังเลย
ใช่ ซีรีส์เกาหลี ได้หมด
ครับผม
ได้หมดทุกอย่าง
อืม
มันเลื่อนเลยมันเลื่อนเลยและตรงเนี้ยมันติดฟิล์มอยู่นะคะไอ้ติดติดพลาสติกอยู่นะคะ
อืม อ๋อครับ
คาราโอเกะก็ได้หรือใครบอกว่า ฉัน ฉันอยากใช้แฟลชไดรฟ์
อืม
ก็ทำได้
อ๋อครับ
เช่น ตัวนี้เป็นดอกแปดนิ้วนะคะ ใครอยากบอกว่าอาจจะใช้โปรแกรมมันแล้วอยากได้จอใหญ่กว่านี้เอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ไปต่อทีวี
อ๋อ
แล้วเรามีลำโพงใหญ่ๆอยู่เอา line out ของของตัวนี้ line out ของตัวนี้ไปเข้าลำโพง line in ได้เลยมันก็จะดังสนั่นเลยนะคะ
อืม ครับผม ครับ
อันนี้จะมีทั้ง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ และ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นี้เลยได้เลย
ครับผม
นะคะอยากได้จอใหญ่ต่อจอที่
โอเคเจ๊
นะคะ
ข้อมูลเต็ม
ข้อมูลเต็มนะคะนะคะ ถึงไหนเนาะ ใครเหงา
อืม
ใช้ตัวนี้ได้เลย
ครับ
ตัว หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งหนูว่าเชื่อว่าซื้อความเหงาได้ซื้อซื้อซื้อความแก้เหงาได้อยู่บ้านมันมีหนังดูเยอะแยะมีละครมีทีวี
อืม
ทีวีออนไลน์ก็ทำได้ทำได้ทุกอย่างเลยนะคะตัวนี้ตัวเล็กอ่ะคุณพี่จบแล้วนะคะจบตัวสิบ
ครับผม โอ้โห
ตัวจบที่ลำโพงสิบแปดนิ้วนะคะจอยี่สิบสี่นิ้วขอบคุณนะคะ
โอ้โห จอใหญ่
นะคะ